มื้อใดเป็นตาฝนตกฝนลงแล้วก็เมียส่งฝนไปฮอดตีนบ้านแล้วก็จะค่อยกลับขึ้นมา แต่ขี้งูสำคัญแห่งหลายเนาะ อยู่รอบปอ
เลาะน้ำต่ำจังซี่บ่อึดแล้ว งูสำคัญเมียเอ้ย
งูสำคัญ
อยู่บ้านลูกคือกันนะ
งูทำคานน่ะ มันกอดตอดคนตายไว้ คนผู้ใดซวยถืกตอดมัน
เคราะห์
แม่น ผู้ใดซวยผู้นั้นน่ะจักถืก
ผู้เฒ่าว่ากันผู้ใดเห็นงูคำคานตอดค้อนบ่ายนี่เสียเคราะห์โลด
เอาปีนั้นนั่นลูกชายไปไถไฮ่ ไปพ้องูสำคัญ เวลาจัก 3 โมงละปู่ ฮอดยามมื้อแลงมา อันควายน้อยแม่แล่นนำก้นแม่ หาวด้องด้องไป ฮอด พอฮอด 3 ทุ่มละ ฮ้องแอ้แอ้ บ่ทันโดนตายแหม โอ้ย บ่ได้แท้เข็ดแท้อีหลีเนาะ พ่ออยู่ในราวจัก 3 โมงนี่ล่ะ
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายพ่อถือว่าเคราะห์หลวงเขา ว่าไปฟ้าวไปเสียเคราะห์นี่ให้ผู้เฒ่าผูกแขน
นี่ เที่ยวอยู่นี่ตะกี้
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่พวงเนาะ ดูหม้อแม่นเนาะ แต่กี้เนาะ
พ่อใหญ่ เฒ่าผูกแขนให้
เขาเจ้าว่ามันเห็นไฟมันแล่นไป
แล่น เห็นไฟมันแล่นอีหลีนี่ แล่นมันกินขี้กระบอก
แนวไฟโคมนี่ล่ะไป แนวไฟโคมล่ะไป อันเห็นอยู่จังซั่นก็บอกจุดว่าอย่าไป เขาเห็นมันก็เลยก่อนทางไป
นะ ได้ความแล้วมาหาสวดมนต์นะ ตะเวนนะ มันจะได้เห็นตัวหนังสืออยู่การเปิดไฟ สวดนั้นแล้วก็ถ่ารอรุ่นพญาใหญ่ข้ามโขงเขา เบิ่งดูมื้อนี้มันจะเป็นจังได
เปิดไฟแม่งก็มาบัดนี้
ฝั่งโขงค่ะพี่น้อง ทางพุ้น <laughs> ฝั่งโขง
มื้อนี้ยาย
เที่ยวฝั่งโขง
ยายที่มาหาปู่มื้อนี้ลาวเป็นหนักเลย
บอกปู่
หนักเกิน
ลาวเป็นหลาย
พวกผีฟ้าผีแถนจอบเอาเรา เราบ่รับ เราบ่เอาเขา
ลาวบ่รับ
เราไปรักษาใส่ก็บ่เซา มีแต่ถือกระตัวเอาเงินอยู่บ่บัดนั้น
ลาวบ่รับขันเขาเจ้า
เอาส่วนกว้างมาอีแม่
หมู่แม่ใหญ่หมู่นี่ก็อยู่นำฟ้าหมดเด้
เขาบ่รับ
ซื่อๆ แม่ใหญ่น่ะลาวบ่รับ
เขาบ่รับ
บ่รับ เอา เราบ่อยากรับ
เอาไปปัวมาหลายแล้ว
ก็บ่เป็นหยังอยู่ล่ะ
พวกเจ้าน่ะ
แต่ว่าเราน่ะมันบ่
เป็นลูกหลาน
บ่แม่นแผนธรรมดานี่แม่
เป็นลูกหลานเทวดา
ผู้ที่บ่อยู่นำนั้นมันปอบตัวหนึ่งผู้นี้
โอ้ นำลาวบ่
เออ
ส่ำพอลาวเป็นบ่มีราศีเนาะ
เออ สู้กันกับผู้นาคผู้นี้ว่าหั่น กำห้องซากซากใจแต่ทางในปูนาค
เออ รู้จักว่าปู่อยู่นี่มา
นำเอา
โอ้ยบ่ได้ขึ้นมาเอาคลิปนะปู่
นำเอา อันอังคารนี่นัดแล้วว่านี่ล่ะวันนี้ล่ะ
วันอังคารบ่
สิได้มาถอดออกนะ
โอ้มาถอดอยู่พี่
พี่น้องป้องไปแล้วผู้ใดเป็นก็บอกมาเป็นบ่แม่นเป็นแต่ข่อยผู้เดียวดิ น้องข่อยผู้ใดข่อยก็เป็นเนี่ยพยายามที่จอบที่เอา
แสดงว่า ของเขาเจ้าบ่ดี มานำขันเสียนอันเสียเพิ่นบ่ดี เสียฟ้าเพิ่นน่ะ
เป็น แถนเป็นฟ้าธรรมดาใครมันเป็นปอบ
ซุมนี้ฟ้ารักษาคนดอกซุม
แม่ผมนี่ก็ฟ้าปู่ผมนี่ก็
แม่นซุม นั่นเห็นบ่
ย่าผมก็ฟ้าเด้
นั่นเห็นบ่
ฟ้าเพิ่นว่ามันก็ตีกลองไปฟ้อนนำเพิ่นอยู่นั่น แม่ผมนี่ก็ฟ้าคักๆ ลูกชายมาเป็นหมอธรรมก็ไปอยู่นำกันได้อยู่เดะล่ะ ไม่ได้เกี่ยวกันเด้เพิ่นบ่ได้คมทั้งๆเพิ่นบ่ได้คมบ่ได้งากันดอกเพิ่นรู้จักกัน
เพิ่นรู้จัก
มีแต่ปากคนเนี่ย แต่ปากคนเป็นหมอธรรมอย่ามาใกล้เด้อเพิ่นว่า
มีแต่ปอบล่ะย้านหมอธรรม <laughs>
ของมาฟังเนาะ
ผู้ใดก็
พี่น้องเกิดไปผู้ค่ะสาธุค่ะ
ผู้ใด
จ้าสวัสดีจ้าพ่อ พี่น้องมาฟังปูเว้าด้วยบัดนี้
ฟ้ากับแถนนั่นกับหมอธรรมน่ะเพิ่นเข้ากันดีคือหยัง
แทนก็เป็นเทวดาพุ่นเนาะ
นี่ มีแต่พวกผีบ้านั่นล่ะ ผีฟ้าผีแถนกับธรรมมื้อนี้เพิ่นก็เทพกับธรรมเหมือนกัน
แทนมัน
มาทำงานกับแม่อยู่เด้อ
แทนเพิ่นก็เป็นเทวดาพุ่นเนาะ
สิสวดเลยปูว่าค่อยสิบ่ได้เปิดไฟ
เพิ่นสิบ่ได้เปิดไฟ สวดแล้วก็แล้วแต่เว้น
เอาคุณแม่แม่เดี๋ยวคุณแม่แม่ขึ้นข้างบนเลยบอก
แม่
ขึ้นข้างบนเลยยาย
ทาง ในพี่นะแม่เด้อมาทางในพี่แม่
คุณแม่คุณ ยาย
เดี๋ยวจะได้
อันนี้มีแต่นางฟ้าเนี่ยนี่พี่น้องนี่นางฟ้าเนาะค่ะนางฟ้าประจำวัดเลย
ใส่นางสีดายกมือขึ้น
<laughs> นางฟ้านางสวรรค์เลยนี่ค่ะเทิงใจดีพี่น้องค่ะความเมตตาของคุณแม่แม่ค่ะพี่น้องค่ะ มาเป็น
อยู่ได้นำพี่น้องนั่นล่ะอยู่ได้นำอีแม่อีพ่อนี่ล่ะผู้เพิ่นดีนำ
โอ้ยปู่
ไปหม้องใดก็จั่งซี้ล่ะบ่ทันบ่อยากให้ผู้นาคไปไส
ปู่อยากให้ไปอีหลีล่ะปู่
เรือนไทยอีแม่แต่บ้านหนองโขใกล้ๆนี่โอ้ยเบิดบ้านปลูกเป็นลูกรัก
แม่น อืม
แพงหลาย ถ้าผู้นาคหนีมาโอ้ยแก่น้ำใจเจ้า
นี่ก็สิปลูกอยู่เด้
ขึ้นไปข้างเทิงคุณแม่ขึ้นไปนั่งข้างเทิง
ก็สิได้ปลูกอยู่นี่พวกแม่ก็ได้
เดี๋ยวให้อาจารย์
ลูกเป็นเต้าไปว่า
เอาเป็นไปก่อน
ไปขึ้นไปนั่งข้างเทิง ไอ้นั่งข้างล่างดอกข้อยสิคุ้ม ช่อง
เพิ่นบอกเรียน
คุ้มช่อง
เชิงอยู่พี่ละติ
เออคุ้มช่องก่อน
เออ
ไป
เช็ค สาม สี่ ห้า เช็ค สาม สี่ เริ่ม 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 ตรงนี้นะ อ่ะ เข้ามาก่อนสวดมนต์ไหว้พระ พาไปใส่ละ มื้อนี้สวดแต่เว็นแหน่จักหน่อย เพราะว่าเป็นหยังที่แมงไม้มันหลาย แมงไม้มันหลายพี่น้อง แมงไม้มันหลาย สวดแล้วก็แล้ว เพิ่นว่านับตั้งแต่ 5 โมงแลงไปทุ่มหนึ่ง สวดทำวัตรเย็นได้ตั้งแต่ 4 โมงเย็นนี่ก็ได้ แม่ออกอยู่บ้านสมัยแต่กี้ 4 โมงแลงทำวัตรแลงแล้ว <laughs> 4 โมงแลงเขาเจ้าทำวัตรแลง เขาเจ้าทำแล้วเขาเจ้าก็นั่งสมาธิ แต่ว่าแม่ออกบ่ทันเห็นแม่ขาวเดินจงกรมจักเทื่อ แต่บัดบวชมาก็ได้ เห็นแต่พระกับพ่อผู้ขาว พ่อผู้ชายก็เห็นยากหลายอีหลี เทพบุตร อยู่บนสรวงสวรรค์แทบจะไม่มีเลยนะ อยู่เมืองมนุษย์เฮานี่ก็ยังบ่ค่อยมีอีหลี น้อยนักน้อยหนา ที่ผู้ชายสิใส่ผ้าขาว มาสวดมนต์ไหว้พระ ทำจิตใจให้ใสสะอาด ไปไสมาไสก็พ้อตั้งแต่อีแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้นาค คิดยากเด้แม่ คิดยากหยัง คิดยากบัดเบิดผู้เฒ่าผู้แก่ไปแล้ว น้อยหนุ่มซุ่มกำมันสิบ่รู้จักเข้ามาวัดมาวา บ่รู้จักคำว่าทำวัตรเช้าคืออะไร ทำวัตรเย็นคืออะไร ยังว่าอยากให้ปลูกฝังกันไว้ ปลูกฝังกันไว้ ดึงเขา ดึงลูก ดึงหลานเข้ามา หัดมา หัดเฮ็ด หัดแทนเฮียนกัน อยู่บ้านพระสำราญนี่ โอ้ย อ่อนซ้อนสมัยตะกี้แม่ ใส่บาตรคือจั่งหลวงพระบาง เขาเจ้านั่งสองข้างทาง แล้วเขาเจ้าก็ไหลมาข้างเดียวกัน ใส่บาตร โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย เข้ามายามใดเต็มบาตร ปูลู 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 จากในสมัยตะกี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยมักเอาแนวกินใส่เนาะ เพิ่นใส่แต่ข้าวยามมื้อเช้าเขาเจ้าค่อยมาวัดซี้นะ ซุมื้อนี้เขาเจ้าผู้มาบ่ได้เพิ่นก็เอาข้าวใส่บาตร เอาอยู่ได้กินใส่บาตรให้ ตอนนั้นน่ะ ครับ ช่วงที่มันนั่น ช่วงที่ลำบากหลายอีหลีเนี่ย โอ้ <laughs> ข้าวยากหมากแพงอีแม่ ได้ผู้ละสองสามปั้นก็อยู่ได้ กับหลวงตาบ่ได้เฮ็ดอีหยัง หลวงตาเขาเจ้าตากผ้าแห้งไว้เนาะ เอาไปแห้งไว้ ก็ไปหาเก็บผักตำนิลให้แม่ออก เก็บตำนิลมา พวกผู้เป็นเด็กน้อยก็ไปหาตำปลาแห้ง แกะเอาแต่ตัด แล้วก็เอาก้างปลาแห้งมาตำ ตำให้ละเอียดแล้วอองใส่นั่นล่ะ พอได้กับตำบักหุ่ง อยู่ได้นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น ฉันเพื่ออยู่นะลูกนะ ไม่ได้อยู่เพื่อฉัน กินเพื่ออิ่มท้อง กินน้อย นอนน้อย ภาวนามาก นะ อย่าใส่กินจนอ้วนเองเลงจนไปไสมาไสบ่เป็น เพิ่นว่านะ เข้ามาบวชเด้ บ่แม่นเข้ามากิน บ่แม่นเข้ามาสำบายนะ พระผู้เพิ่นปฏิบัติอีหลีแม่เอ้ย อยู่วัดป่า ฉันข้าวแล้วปุ๊บ ล้างบาตรล้างหยังแล้วปุ๊บ เข้ากุฏิไผกุฏิมัน นั่งภาวนา จะสวยคนมาแหน่ คนออกจากวัดนี้เบิดแล้ว ลอยลงไปเดินจงกรม เพิ่นบ่เฮ็ดให้คนเห็นนี่แหม ลูกคือกัน เพราะว่าลูกก็ยึดติดมาจั่งซั้น คนหนีเบิดลูกก็ย่าง เพราะว่าการนั่งสมาธิกับการเดินสมาธิเนี่ย มันเป็นการโอ้อวด มันเป็นการโอ้อวด มันบ่ให้โอ้ มันบ่ให้อวด ยกเว้นตั้งแต่เราสอนลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้น ในการนั่งภาวนา ในการย่างคือกันนะ เพิ่นบ่อยากให้คนเห็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นเพิ่น เฮาเห็นเพิ่นเดินจงกรมจักเทื่อบ่ บ่หลีเพิ่นบ่เฮ็ดให้เฮาเห็นดอกนะ ดึกๆ ค่ำๆ มืดๆ นอนบ่หลับ หรือนั่งสมาธิปวดขาแล้วลุกคือกัน นั่งปวดขาลุกย่าง ย่างอิหยัง ย่างให้มันเส้นเอ็นมันยืด นั่งเบิ่งสภาวะใจเจ้าของ ระหว่างเดิน ยืน เดิน นั่ง นอน เฮ็ดจั่งใดได้ คือนอนนั่นล่ะ บ่แม่นนอนซื่อๆ นอนก็ต้องมีพุทโธอยู่ในหัวจิตหัวใจ คือลูกน่ะ คันบ่ได้ว่าพุทโธนอนบ่หลับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงธรรมะ หลับบ่ได้นะ มันติดแล้วทุกมื้อนี้นะ มันติด ยกเว้นแต่ธรรมเพิ่นสินิ่งอีหลี เพิ่นสิบ่ฟังอิหยัง เพิ่นลุกขึ้นมาปิดปั๊บปั๊บ เพิ่นสิมานั่งของเพิ่นนะ นี่เป็นจั่งซั้นนะ เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้ ก็ดีใจลูกเต้าเหล่าหลาน ยังน้อยยังหนุ่มอยู่ เข้ามาหาอยู่ ผู้ลางคนส่ำนี้มันยังไปหาเตะตะกร้อตีมวยฆ่าควายกินเหล้าขาวอยู่ เพิ่นบ่อยากเข้ามาวัดมาวาหรอก คิด โอ้ย กูไปบัดเฒ่าก็ได้ เกิดมึงบ่เฒ่าเลย มึงไปก่อน มึงเฮ็ดจั่งใด มึงสิได้มาวัดมาวาบ่ สิมาถ่าแต่เฒ่า เฒ่าค่อยไปวัด บ่แม่นเด้ เพราะฉะนั้นแล้วน้อยหนุ่มซุ่มกำหัดไว้เฮ็ดไว้ มันหายากอีแม่ซุมื้อนี้ก็ได้ แม้กระทั่งพระที่จะมาบวชอยู่ในวัด หาพระน้อยพระหนุ่มผู้ที่สิมาบวชในพรรษาบ่มี สมัยตะกี้คันว่าสิเข้าพรรษาได้เริ่มไปหาคนบวชแล้ว สองสามคนเข้ามาให้ครบสี่องค์ แต่ละวัดแต่ละวัดของลูก ครบสี่องค์ ห้าองค์ สี่องค์ ห้าองค์ เณรน้อยสามสี่ เณรน้อยสามสี่ สองสามสี่ ต้องมีเณรอุปัฏฐากหลวงตา ทุกวันนี้หลวงตาไปไหนแทบจะไม่ <laughs> ยากลำบาก เฮ็ดเองเบิดซุอย่างซุแนว โอ้ย เรียกว่าลีโตน เมื่อคืนยังเมื่อคืนลูกมันนี่ หลวงตาจอยเขาเนี่ย เดินสมาธิ โอ้ เก่งๆ อีพ่อ ตี 3 ลุก ตี 3 ลุก 3 โมง 4 โมงแลง กวาดลาน เนี่ย หลวงตามหาบัวเพิ่นก็สอนจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ ใครไม่ทำเราทำ ทำแก่ผู้ใดนะ จะว่าเห็นหลวงตาจ่อยเพิ่น โอ้ย เอามือสุดศอกนำอีพ่อเอ้ย ว่าซั่น ดีใจนำ จะว่าเห็นมีพระดี มีพระประพฤติปฏิบัติดี ควรรักษาเอาไว้นะ คือจั่งเห็น เฮาเห็นคุณงามความดี เห็นคนดีนะ จงรักษาเอาไว้ รักษาหยัง รักษาน้ำจิตน้ำใจ คือจั่งลูกตั้งเต้านี่นะ รักษาน้ำจิตน้ำใจลูกเต้าหลานผู้มาซอยพ่อในการสร้างวัด ถ้าบ่มีช่องมีหยังเนี่ย ลูกเฮ็ดผู้เดียวก็บ่ได้ดอกอีแม่ เนี่ยก็กระจายกระจายนำลูกนำเต้า นำช่องยูทูบต่างๆ ไป พอได้สร้าง พอได้เฮ็ด พอได้สร้าง พอได้แปลง มีหยังลูกเต้ามักจั่งซี้แหละ มักให้เว้าให้ถามนะ ให้เว้าให้ถามว่าสิ่งที่ลูกเต้าเฮ็ดนี่มันถูกบ่ มันผิดบ่ หรือมันจั่งใด เพราะว่าบางครั้งหาลางเทื่อมันคิดบ่ออกนี่แหม ในการปฏิบัติธรรม คือลูกเนี่ยนั่งไปเป็นหยังครั้งก็คิดหยังบ่ออก สวดมนต์ทำวัตรอยู่ทำอะไรไม่ออก สภาวะจิตเวลาเราปฏิบัติแล้วมันว่างนี่แหม คือตั้งนะโมก็บ่ได้บ่ มีหยังกูสิว่าหยังต่อไป พุทโธก็บ่ได้ซ้ำ เห็นบ่ ที่เป็นสภาวะจิต คันมันว่าง ส่วนเขาสิคืนมา ส่วนสิดึงสติขึ้นมาในสวดมนต์ลางเทื่อ เป็นหยังลูกจั่งค่อยหลง นั่นเป็นจั่งซั้น แต่สภาวะจิตแค่เวลามันไป ผู้บ่ฝึกบ่รู้จักดอก คันฝึกได้คักๆ แล้ว คุณจะรู้ว่าเวลาจิตมันว่างเปล่าแล้วเนี่ย มันบ่มีอิหยังเกิดขึ้นเลย มันว่าง มันโล่ง มันบ่อยากได้หยัง มันบ่อยากเฮ็ดหยัง นะ อยากปฏิบัติอย่างเดียวนะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่เข้ามาสวดมนต์ไหว้พระ ถ้าคอยดึงกันมาเด้อแม่เด้อ พุ้นละวันที่ 23 ลูกก็ว่าจะสวดกลางเดือนพุ้นละ เดี๋ยวก็ค่อยหาสาลอกสาแลน หาผ้ามาปูนั่งกัน สวดมนต์กลางแจ้ง ลองเบิ่งเด้อ ให้เทพภูมิเทวดา วัดพระธาตุหนองมัดเนี่ย จั่งบ่ทันได้สวดกลางแจ้งจักเทื่อไปบุนี่ บ่มีจักเทื่อบ่ โอ้ มีแต่ฉลองศาลาได้สวดกลางแจ้งอยู่ติ เอ้า พ่อปู่นาคมาสิพาเฮ็ด พาทำ พาสร้าง ก็ยังอย่างน้อยๆ ให้เทพภูมิเทวดาเพิ่นเห็น โอ้ วัดนี้ก็ยังมีตาผ้าขาว มีพ่อมีแม่ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พาสวดมนต์กลางแจ้ง สวดมนต์กลางแจ้งมันได้หลายอย่างนี่แม่นะ สวดมนต์กลางแจ้งมันได้หลายอย่าง หนึ่ง ได้กำลังจิต กำลังกาย กำลังใจ เทพภูมิเทวดาเพิ่นเห็น คือจั่งเฮาสวดมนต์ล่ะ สวดมนต์อยู่บ้านผู้ใดสิว่า มึงอย่าสวดเสียงดัง <laughs> มึงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลาย ก็เขาสวดมนต์ก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ ผู้ลางคนก็เวลาสวดธรรมกับลูกถึงบอกเฮ็ดเนี่ย อย่างน้อยๆ ไม่มีใครเห็น เทพภูมิเทวดาเห็น เขาสิลงมาเบิ่ง ว่าอันนี้มันสวดมนต์หรือยังเนาะ อีอันนี้มันนั่งสมาธิบ่ มันนอนบ่ เขาสิเบิ่งของเขาอยู่สิตลอด เพียงแต่แค่ว่าเราไม่รู้ เราไม่เห็น ก็คือจั่งลูกคือกัน คันนอนหลาย คันเมื่อยหลาย นอนหลาย อย่านอนหลายติ มันก็สิมาเตือนดิ ลุกนะ อ่ะ นะ โอ้ เอาใส่ตีให้เขียนคือสิบ่ดับ เดี๋ยวหลวงพ่อท่านเขียนไว้ เอาไว้ ถึงมาเพราะว่ากลางแจ้งที่ต้องได้เอาพระที่เป็นทองสำริดมา พร้อมแล้วกราบ โย โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ
ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน
ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ธัมมะยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวา สุจิระปะรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเม สักกาเร ทุกขตะปัณณะการะภูเต ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพะภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันทะ มะยัง พุทธานุสสตินะยัง กะโรมะเส ตัง โข ปะนะ ภะคะวันตัง โน กิตติสัทโธ อัพภุคคะโต อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ หันทะ มะยัง พุทธาภิคีติง กะโรมะเส บุทธวาระหันตะวะระตา สุทธาภิญาณกรุณาหิ สมาคะตะโต โพเทสิ โย สุชะนะตัง กะมะรัง วะ สุโร วันทามะหัง ตะมะนะรัง สิระสา สิเนนทัง พุทโธ โย สัพพะปาณินัง สะระณัง เขมะมุตตะมัง ปะฐะมานุสสะติฏฐานัง วันทามิตัง สิเรนะหัง พุทธัสสาหัสสะมิ ทาโส วะ พุทโธ เม สามิเกสะโร พุทโธ ทุกขัสสะ ฆาตา จะ วิธาตา จะ หิตัสสะ เม พุทธัสสาหัง นิยยาเทมิ สารีรัญจีวิตัญจิตัง วันทันโตหัง อาจาริสสามิ พุทธัสเสวะ สุโพธิตัง นัตถิเม สะระณัง อัญญัง พุทโธ เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ วัฑเทยยัง สัตถุ สาสะเน พุทธัง เม วันทะมาเนยยะ ยัง ปุญญัง ปะสุทัง อิธะ สัพเพปิ อันตะรายา เม มะเหสุง ตัสสะ เตชะสา กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา พุทเท กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง พุทโธ ปะฏิคคัณหาตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท หันทะ มะยัง ธัมมานุสสะตินะยัง กะโรมะเส สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก
โอปะนะยิโก
ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ หันทะ มะยัง ธัมมาภิคีติง กะโรมะเส สวากขาตะทาธิคุณาโยคะวะเสนะ เสยโย โย มะคะปะริยัตติวิมุกขะเภโท ธัมโม กุโลกะปัตตนา ตถะธาริธาเร ตะมะหะรัง วะระธัมมะเมตัง ธัมโม โย สัพพะปาณินัง สะระณัง เขมะมุตตะมัง ทุติยานุสสะติฏฐานัง วันทามิตัง สิเรนะหัง ธัมมัสสาหัสสะมิ ทาโส วะ ธัมโม เม สามิกิสสะโร ธัมโม ทุกขาสะฆาตา จะ วิธาตา จะ หิตัสสะ เม ธัมมัสสาหัง อะนิยาเทมิ ชีวิตัญจิตัง วันทันโตหัง จะริสสามิ ธัมมัสเสวะ สุธัมมะตัง นัตถิเม สะระณัง อัญญัง ธัมโม เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ วัฑเทยยัง สัตถุ สาสะเน ธัมมัง เม วัฑฒะมาเนยยะ ยัง ปุญญัง ปะสุตัง อิธะ สัพเพปิ อันตะรายา เม มะเหสุง ตัสสะ เตชะสา กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา ธัมเม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง ธัมโม ปะฏิคคัณหาตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม หันทะ มะยัง สังฆานุสสะตินะยัง กะโรมะเส สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต
สังโฆ
สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง
ปุญญักเขตตัง โล
กัสสาติ หันทะ มะยัง สังฆาภิคีติง กะโรมะเส สัทธัมมะโช สุปะฏิปัตติคุณาภิยุตโต โยทัพพิโท อะริยะปุคคะละสังฆะเสฏโฐ สีลาธิธัมมะปะวะราชยกายะจิตโต วันทามะหัง ตะมะริยานะคะนัง สุสุตัง สังโฆ โย สัพพะปาณินัง สะระณัง เขมะมุตตะมัง ตติยานุสติฏฐานัง วันทามิตัง สิเรนะหัง สังฆัสสาหัสสะมิ ทาโส วะ
สังโฆ เม
สามิกิสสะโร สังโฆ ทุกขัสสะ ฆาตา จะ วิธาตา จะ หิตัสสะ เม สังฆัสสาหัง นิยาเทมิ สารีรัญชีวิตัญจิตัง วันทันโตหัง อาจาริสสามิ สังฆัสโส ปะฏิปันนะตัง นัตถิเม สะระณัง อัญญัง สังโฆ เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ
วัฑเทยยัง สัตถุ สาสะเน
สังฆัง เม วันทะมานะเยยะ ยัง ปุญญัง ปะสุตัง อิธะ สัพเพปิ อันตะรายา เม มะเหสุง ตัสสะ เตชะสา กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง สังโฆ ปะฏิคคัณหาตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ สังเฆ หันทะ มะยัง อะตีตะปัจจะเวกขะณะปะทัง ภะณามะเส อัชชะ มะยา อัปปัจจะเวกขิตวา ยัง จีวะรัง ปะริภุตัง ตัง ยาวะเทวะ สีตัสสะ ปะฏิฆาตายะ โอณัสสะ ปะฏิฆาตายะ ดังสะมะกะสะวะตะสะปะสิริงสะปะสัมผัสสานัง ปะฏิฆาตายะ ยาวะเทวะ หิริโกปีนะปะฏิชาทะนัตถัง อัชชะ มะยา ปัจจะเวกขิตวา โย ปิณฑะปาโต ปะริภุโต โส เนวะ ทวายะ นะ มะทายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปนายะ วิหิงสุปะระติยา พรัหมจริยานุคคหายะ อิติ ปุราณัญจะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปะเทสามิ ภวิสสติ อนวัชชตา จะ ผาสุวิหาโร จาติ อัจฉมยา ปัจจเวกขิตวา ยัง เสนาสนัง อะปะริภุตัง ตัง ยาวะเทวะ สีตัสสะ ปะฏิฆาตายะ อุณัสสะ ปะฏิฆาตายะ ดังสะมะกะสะวะตะสะปะสิริงสะปะสัมผัสสานัง ปะฏิฆาตายะ ยาวะเทวะ อุตุปะริสสยวิโนทนัง ปะฏิสัลลานาละมัตถัง อัจฉมยา ปัจจเวกขิตวา โย คิลานะปัจจยเภสัชชะปะริกขาโร ปะริภุโต โส ยาวะ